หากความฝันของเราใหญ่พอ จงสร้างฝันนั้นให้เป็นจริง ไม่มีภูเขาลูกใดจะอยู่สูงกว่า ความพยายามของคน หนทางร้อยลี้ ต้องเริ่มที่ก้าวแรกและก้าวต่อต่อไป หากคุณคิดว่า ทุกสิ่งเป็นไปได้ ทุกสิ่งจะเป็นไปตามนั้น จงเชื่อมั่นและศรัทธา เสาหลักที่แข็งแกร่งเพื่อสร้างความสำเร็จไปพร้อมกับเรา บริษัท Prommit Global จำกัด เราพร้อมที่จะพาทุกท่านไปสู่จุดหมาย ด้วยความสามารถและประสบการณ์ของท่านประธานผู้ก่อตั้ง ที่มีความปรารถนาแรงกล้า ที่จะนำพาทุกท่านไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไปพร้อมกับ บริษัทที่มั่นคงที่ดำเนินธุรกิจในระยะยาว มองเห็นอนาคต กับสินค้าที่ทรงคุณค่า เห็นผลชัดเจน ตอบโจทย์ เป็นนวัตกรรมที่ทันสมัยต่อผู้บริโภค แผนการตลาดที่ยุติธรรมกับสมาชิกทุกท่าน และมั่นคงต่อนักธุรกิจ เป็นมรดกตกทอดสู่ลูกหลาน พร้อมทั้งมีโรงเรียนสอนธุรกิจระบบออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อสร้างให้นักธุรกิจมีความรู้ความสามารถทำได้จริง ในการดำเนินธุรกิจเพื่อความสำเร็จพร้อมเติบโตไปด้วยกัน เพื่อพิชิตทุกเป้าหมาย ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ทุกความฝันที่มีคุณค่า เราจะสำเร็จไปด้วยกัน มั่นใจไปกับเรา บริษัท Prommit Global จำกัด